ล่าสุดเจ้าของชิฟูแมวอ้วนตกใส่รถโพสต์ล่าสุดอ่านแล้วมีน้ำตาซึม ชาวเน็ตเป็นห่วงสภาพจิตใจหลังต้องแยกจากกระทันหัน ล่าสุดชาวเน็ตเป็นห่วงสภาพจิตใจเจ้าของชิฟูแมวอ้วน แปดจุดห้า กิโลกรัมร่วงจากคอนโดชั้น หก ตกใส่รถกระจกแตกหลังเกิดเรื่องเจ้าของโดนปรับ หนึ่งพัน บาท และต้องส่งเจ้าชิฟูไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดเนื่องจากคอนโดห้ามเลี้ยงสัตว์ แรกๆก็ยังเป็นเรื่องที่น่าเอ็นดูในความซนของเจ้าเหมียว แต่เมื่อได้อ่านที่เจ้าของโพสต์ล่าสุดแอบน้ำตาซึมเพราะทั้งคู่ต้องแยกจากกันในสถานการณ์แบบนี้ และมีกระแสสังคมหลากหลายด้านกดดันเจ้าของมาก สวัสดีครับ ผมชื่อชิฟูเป็นแมวอุกกาบาตตัวนั้นที่พี่ตามหา ก่อนอื่นผมขอแจ้งพี่ๆว่าผมสบายดีครับ แม่จะพาผมไปตรวจละเอียดกับคุณหมออีกที่ภายในอาทิตย์นี้ จริงๆหมออยากให้ตรวจทีเดียว แต่แม่รู้ดีว่าผมคงดิ้นตอนโดนพี่ๆจับเอ็กซเรย์สองรอบจนเหนื่อยแล้วครับแม่เลยปรึกษาหมอ ขอพาผมไปพักก่อนแต่การพาผมกลับบ้านก็ผ่านการประเมินจากคุณหมอแล้วครับว่าสามารถทำได้ แต่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนเรื่องที่อยู่ตอนนี้ผมอยู่บ้านแม่นมครับ มีพ่ออีกคนและพี่ชายช่วยดูแลผม ที่นี่เป็นบ้านที่ผมเคยมาอยู่สมัยตัวกระเปียก เวลาแม่กลับไปหายายก็จะพาผมมาฝากที่นี่ครับ ผมไม่ต้องปรับตัวกับบ้านหรือแม่นมกับพ่อเลยครับ แค่ต้องอัปเดตที่ซ่อนตัวนิดหน่อย พี่ๆครับ แม่ผมเสียใจมากที่ปล่อยให้ผมตกลงไป ผมก็เสียใจที่ผมชนแม่ฝากผมขอโทษทุกๆคน ที่แม่ผมผิดพลาดพลั้งเผลอไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบจนตามมาด้วยความเสียหาย ทำให้พี่ๆเป็นห่วงและรู้สึกไม่โอเคกับเรื่องนี้ มีพี่ๆบางคนเป็นห่วงสุขภาพผมเพราะผมอ้วน ผมขอโทษครับที่ผมกินแล้วก็เอาแต่นอน จนพี่ๆเป็นห่วงเรื่องน้ำหนัก แต่แม่ผมไม่เคยอยากให้ผมอ้วนเลยครับ เพราะผมชอบนั่งตักแม่นอนซบอกแม่นอนบนหน้าผากแม่ แม่ชอบบ่นว่าผมตัวหนักบ่อยๆครับ